ดวงรายเดือนตามราศี ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีกรกฎ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม การงาน งานอาจมีข้อผิดพลาด ควรปรึกษาผู้ใหญ่ หรือมีอะไรไม่ควรตัดสินใจด้วยตนเอง ควรมีแบ็คที่ดี มีคนช่วยพิจารณา ทำอะไรอย่าตัดสินใจเองตามลำพัง เพราะจะเกิดความผิดพลาดเสียหายได้ การเงิน การลงทุนหรือการทำธุรกิจมีผลประโยชน์กำไรดี ได้เงินพิเศษ โบนัส หรือได้รับค่าตอบแทนที่เพิ่มเติมขึ้น ภาวะทางด้านการเงินจะมีความราบรื่นคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิม ความรัก คนมีคู่เกิดความขัดแย้งเพราะอารมณ์หงุดหงิด ไม่ควรนำเอาเรื่องในอดีตมาเป็นปม ทำให้เกิดการทะเลาะกัน คนโสด คนรักเก่าจะกลับมา หรือได้พบเจอคนที่มีอายุต่างกัน เป็นรักต่างวัย สุขภาพ ให้ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่น ปอด ภูมิแพ้ แพ้อากาศ หรือโรคอาหารเป็นพิษ ระบบลำไส้มีปัญหา เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ให้บริจาคอุปกรณ์การเรียน การศึกษา ให้แก่เด็กนักเรียนผู้ยากไร้ ทำบุญใส่บาตร ปิดทองพระประจำวันเกิด ไปสักการะบูชาพระแก้วมรกต หรือพระพรหม เพื่อความเป็นสิริมงคล ราศีสิงห์ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด สิงหาคม ถึง สิบเจ็ด กันยายน การงาน การงานมีความก้าวหน้า โดดเด่นในตำแหน่งหน้าที่การงาน ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่เคยมีจะถูกแก้ไขให้เรียบร้อยลงตัว มีการพลิกฟื้น มีชัยชนะ หรือประสบความสำเร็จที่ดีขึ้น คุณกำลังจะมีโชคเกี่ยวกับหน้าที่การงาน มีการพัฒนาต่อยอดไปในหนทางที่มั่นคง ยั่งยืนต่อไปได้ในอนาคต การเงิน คุณจะได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่าย ทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่ม หรือการเงินมีความคล่องตัว ผู้ใหญ่ชี้ช่องทางสนับสนุน ทำให้คุณมีการพัฒนาต่อยอดได้ ความรัก คนมีคู่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ให้ระวังความเครียด ความกดดัน ช่วงนี้ควรลดช่องว่างระหว่างตัวเองกับแฟน ด้วยการพากันไปดูหนังฟังเพลง หรือไปเที่ยวพักผ่อน เปลี่ยนบรรยากาศ คนโสดได้เจอคนที่ถูกใจ แต่อาจจะเป็นคนที่มีตำหนิ ผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว เป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่น สุขภาพ ให้ระวังปัญหาที่เกิดจากกรดแก๊ส กรดไหลย้อน หรือโรคภาวะของการติดเชื้อ ภูมิแพ้ แพ้อากาศ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ ให้บริจาคอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดสุขภัณฑ์ เช่น น้ำยาล้างห้องน้ำ กวาดลานวัด บริจาครองเท้า พรมเช็ดเท้า ทำบุญกระเบื้องมุงหลังคา บริจาคที่ดิน หรือทำบุญเกี่ยวกับการซื้อที่ดิน สร้างถาวรวัตถุเพื่อสาธารณประโยชน์ เช่น โรงเรียน วัด โรงพยาบาล ราศีกันย์ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม การงาน คุณจะได้พบกัลยาณมิตรคอยสนับสนุน ทำให้คุณประสบความสำเร็จ มีผลงานที่โดดเด่นมากขึ้น ได้รับการยอมรับและการไว้วางใจให้ทำสิ่งที่มีความสำคัญ มีความเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงิน จะหยิบจับหรือทำอะไรก็ล้วนแล้วแต่เป็นเงินเป็นทอง ได้ผลประโยชน์กำไรที่ดี มีช่องทางรายได้และคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน มีความราบรื่นคล่องตัว มีทางออกเกี่ยวกับการเงินที่ดีขึ้น ความรัก คนมีคู่เกิดความขัดแย้ง มีอารมณ์หงุดหงิด จะมีปัญหาที่เกิดจากความใจร้อนวู่วาม คนโสดอาจจะพบเจอคนไม่จริงใจ เจ้าชู้หลอกลวง สุขภาพ ให้ระวังโรคกระเพาะ หรือโรคที่เกิดจากความเครียด คิดมาก แบกโลก แบกความทุกข์ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ ให้บริจาคหนังสือธรรมะ หนังสือสวดมนต์ สร้างพระ หล่อพระ บำรุงศาสนสถาน ดูแลผู้เผยแพร่ศาสนา เลี้ยงดูบิดามารดาให้มีความสุข ถวายอาหาร บริจาคเงินช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ขาดทุนการศึกษา เป็นเจ้าภาพบวชพระ บวชเณร ราศีตุล สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน การงาน จะมีความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงาน ก้าวหน้าในการดำเนินแผนงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี คุณจะมีความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานสูง การแก้ไขปัญหา หรือการตัดสินใจใดๆ มีประสิทธิภาพในทิศทางที่ดีค่ะ การเงิน คุณเก็บเงินไม่อยู่ หรือมีเรื่องเสียเงิน ในช่วงนี้ภาวะของทุกขลาภอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่การลงทุนอาจจะมีความเสี่ยง ควรดูแลหรือพิจารณาใส่ใจให้รอบคอบ และไม่ควรให้เงินใครยืม ความรัก คนมีคู่เกิดความขัดแย้ง มีความมานะทิฐิดื้อรั้น ถือดี ใส่อารมณ์ซึ่งกันและกัน คนโสด ถูกกีดกันจากผู้ใหญ่ หรือคนรอบข้างไม่เห็นด้วย อาจมีปัญหารักคนมีเจ้าของแล้ว สุขภาพ ให้ระวังปัญหาที่เกิดจากโรคภายในช่องท้อง มดลูก รังไข่ ต่อมลูกหมาก ลำไส้ไม่ดี ระบบขับถ่ายแปรปรวน ท้องผูก ท้องเสีย เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีตุลในเดือนนี้ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคเสื้อผ้า อาหาร เครื่องดื่ม ยารักษาโรค บริจาคโลงศพ ปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทาน ปล่อยนกปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือ ราศีพิจิก สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบหก ธันวาคม การงาน คุณมีความโดดเด่นในตำแหน่งหน้าที่การงาน ปัญหาความยุ่งยากถึงจุดจบของมันแล้ว คุณกำลังจะกลับมาโชคดีและมีผลงานที่โดดเด่นมากขึ้น โครงการต่างๆที่คุณตั้งใจจะประสบความสำเร็จได้ผลดีค่ะ การเงิน คุณเก็บเงินไม่อยู่ หรือมีเรื่องเสียเงินเสียทอง การลงทุนอาจผิดพลาดเสียหาย ทำให้สูญเสียเงิน หรือมีการลงทุนสูง ได้ผลตอบแทนน้อย ระวังเอกสารหรือการตกลงไม่เป็นผล ระวังจะถูกหลอก อย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครง่ายๆ ความรัก คนมีคู่อาจจะมีปัญหาอารมณ์ ความหงุดหงิด หรือคำพูดที่รุนแรงใส่กัน ดังนั้นไม่ควรใช้คำพูดที่ไม่ดีกับคนรัก คนโสดจะได้พบเจอคนที่เป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน สุขภาพ คุณมีเกณฑ์เจ็บป่วย กรดไหลย้อน หรือเป็นโรคที่เกี่ยวกับลม ความดัน สายตา หัวใจ โรคที่เกี่ยวกับเลือด อาจจะมีปัญหากับคุณได้ ระวังจะถูกผ่าตัด เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ ให้บริจาคหนังสือธรรมะ หนังสือสวดมนต์ ทำบุญเกี่ยวกับการเป็นเจ้าภาพกองทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนผู้ยากไร้ เลี้ยงดูบิดามารดาให้มีความสุข เป็นเจ้าภาพบวชพระ บวชเณร ราศีธนู สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม การงาน คุณจะมีความก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงาน ความโกลาหลร้อนใจต่างๆ จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ราบรื่นปลอดโปร่ง และมีความสุขในการทำงานมากขึ้น การเงิน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตจากนายหน้า การติดต่อ การเจรจา การประสานงาน ทำให้คุณมีโชค หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน คุณมีเกณฑ์ได้โชคจากบ้านที่อยู่อาศัย หรือโชคจากเลขทะเบียนรถยนต์ ความรัก คนมีคู่ได้รับการดูแลเอาใจใส่คุ้มครอง หรือได้รับความอบอุ่นจากคนรัก คนโสดมีโอกาสสมหวัง ได้พบเจอคนที่ดี รูปร่างหน้าตาดี หรือมีคนช่วยแนะนำคนที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณ สุขภาพ ให้ระวังอาหารการกิน กินอาหารผิดสำแดง หรืออาหารเป็นพิษ ระบบทางเดินหายใจมีปัญหา เกิดภาวะติดเชื้อ หรือโรคเกี่ยวกับปอด เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีธนูในเดือนนี้ ให้บริจาคอุปกรณ์การเรียน การศึกษา ให้แก่เด็กนักเรียนผู้ยากไร้ บริจาคหรือทำบุญเกี่ยวกับอาหาร ไปสักการะบูชาพระแก้วมรกต หรือพระพรหม เพื่อความเป็นสิริมงคล ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Wow Story ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ